ที่ทำการพรรคเพื่อไทยถนนเพชรบุรีปิดประตูทางเข้าทุกประตูและเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดประมาณสี่กองร้อยดูแลความปลอดภัยรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมที่นัดเคลื่อนขบวนเดินเท้าไปเป่านกหวีดที่หน้าพรรคส่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีตำรวจสิบสามกองร้อยตรึงกำลังโดยรอบและล้อมรั้วด้วยลวดหนามอนุญาตให้เข้าออกได้เพียงประตูเดียวคือฝั่งถนนพระรามที่หนึ่งขณะที่โฆษกกองทัพอากาศเผยกองทัพสนับสนุนการแก้ปัญหาทางการเมืองด้วยสันติวิธีและวางตัวเป็นกลางย้ำไม่มีการเตรียมกำลังใดๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมือง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นำมวลชนกว่าหกร้อยคนปักหลักหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการหลังเจ้าหน้าที่ปราบจลาจลตรึงกำลังและล้อมรั้วห้ามผู้ชุมนุมเข้าโดยเด็ดขาดโดยผู้ชุมนุมบางส่วนไปปิดถนนขาเข้าเมืองปากน้ำบริเวณสามแยกหอนาฬิกาล่าสุดปิดการจราจรบางส่วนแล้ว คลื่นลมพัดผักตบชวาและสาหร่ายทะเลขึ้นมากองบนถนนและชายหาดแสนสุขลำปำมีน้ำท่วมบ้านเรือนแหล่งท่องเที่ยวสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรล่าสุดมีประกาศเตือนห้ามอำเภอระวังดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลากส่วนที่นครศรีธรรมราชต้นไทรยักษ์ล้มขวางถนนหลังฝนถล่มชาวบ้านช่วยกันเคลื่อนย้ายเพื่อเปิดเส้นทางการจราจร